K50 เนี่ยได้โชว์สมรรถนะในเรื่องของ a l l w e e l d r i ด e การมี2มอเตอร์เนี่ยช่วยได้มากๆเวลาขึ้นทางชันถนนลื่นๆตัวรถนะครับฉลาดมากๆเดี๋ยวเขาจะจัดการในเรื่องของการกระจายแรงบิดเองมันเป็นท็อปออนดีมากกระบะ K50 RE ไม่มีเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไปทําให้วิ่งได้ไกลขึ้นนะก็เลยไม่ต้องกังวลเวลาขับมาที่ที่หาสถานีชาร์จไม่ได้ i EV วมันเลยยิ่งตอบโจทย์นะฮะพอวิ่งด้วยความเป็น EV มันทำให้กระบะคันนี้เนี่ยเนียนมากขึ้นนะครับเรื่องของพลังกำลังหรือเฟือ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งในทางราบนะครับหรือว่าทางขึ้นเนินทางเขาสูงชันไม่มีปัญหาในเรื่องของกลังำลังเลยบางคนประกอบอาชีพอย่างเช่นอาจเป็นงานก่อสร้างม้างหลายหรืออะไรต่างๆที่คุณอาจจะต้องใช้ไฟนะฮะโดยคุณสามารถ ใช้รถยนต์คันนี้ในการดึงไฟออกจากแบตเตอรี่หรือถ้าแบตเตอรี่หมดเราก็ใช้น้ํามันในการแปลงให้มันเป็นพลังงานไฟฟ้าให้เราสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนืน่องเลยครับไปได้ทุกที่ท้าทายทุกเส้นทางอันนี้เลย